สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ดีพี่ๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มี Toyota Vios ปี 2013 ค่ะ เครื่องยนต์ 1.5E นะคะ คันนี้เราขายที่ราคา 168,000 บาทค่ะ 168,000 บาทนะคะ รถ ปี 2013 ค่ะ เดี๋ยวให้รับชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ เป็นสีดำสวยๆเลยค่ะ มี รอยขีดข่วนนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งานค่ะ เกียร์อัตโนมัตินะคะพี่ๆ เดี๋ยวไปรับชมข้างในกันเลยค่ะ ข้างในเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ เป็นแอร์แบ็กคู่นะคะ เบรก ABS เกียร์อัตโนมัติ วิทยุเดิมจากโรงงานค่ะ กุญแจอยู่ไหนนะ คันนี้เดิมๆเลยนะคะพี่ๆหน้าหลังเดิม ไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุค่ะ ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 119,000 นะคะ119,000 ค่ะ เบาะผ้าสีดำ ไม่ขาดค่ะ
ยางอะไหล่ขอบ15
ข้างบนก็สะอาดสะอ้านค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไป
ตำรวจทำความสะอาด
ช มห้องเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องด้วย เดิมๆค่ะน็อตไม่เคยขยับนะคะ ฝั่งขวาค่ะ เริ่มจากฝั่งขวาก่อนนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นนะคะ ภาษี68นะคะพี่ๆ หน้าหลังเดิมๆค่ะ กระจกเดิมโตโยต้าทุกบานค่ะ เดี๋ยวเราไปชม ข้างท้ายกันบ้างนะคะ เตนเตน ล้ออะไหล่ของเราเอาไปทำความสะอาดอยู่นะคะ ให้ดูรอย ว่ามีเจาะหรือเปล่า ไม่มีนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยติดแก๊สค่ะ ล้ออะไหล่ไม่ได้เอาติดมาด้วยนะคะ เพราะว่าถอดออกไป ล้างอยู่ค่ะ เหมือนฝนตกเลย อ้าวฝนตก สีสวยๆเลยนะคะพี่ๆ สีเต็มค่ะ ฝนตกใส่หนูแล้วจ้า พี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่าอยากดูตรงไหนเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะคะ ฝนตกห่ำ <laughs> ต้องปิดก่อน คุณทำหัว Toyota Vios ปี 2013 นะคะ เครื่องยนต์ 1.5 เบนซินค่ะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะ รถเดิมๆ หน้าหลังเดิมสีสวย ภาษี 68 นะคะ ตัวนี้เป็นตัว E ค่ะ มี แอร์แบ็กคู่ มี ระบบเบรก ABS ยางเป็นยางปี 23 นะคะพี่ๆ โฟกัส ยางปี 23 ค่ะ พี่ๆท่านไหนสนใจ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 0991472099 นะคะ 0991472099 ค่ะ รถอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ สนใจเข้ามาดูรถทดลองขับได้ค่ะ อยู่ที่เขตหลักสี่ค่ะพี่ๆ สวยๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้หนูก็ขอขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปจนจบนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ